สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง พังอันดาพายนพเก้าทุกท่านนะคะ หลังจากคุณแม่หลังจากแม่ควานนะคะ ได้ลงคลิปน้องเอลซ่านะคะ ก็มีแม่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ท่านประสงค์ดีแต่ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ได้ส่งคะแนนมาทำบ้านให้น้องเอลซ่านะคะ เอลซ่า ซ่า อ้วน หันมานี่หน่อย นี่นะคะ
จะจะไม่จะรับเม็ดเลย
เอลซ่าก็คุณตากำลังวัด วัดที่จะขุดหลุมนะคะ ให้คุณน้อง เอลซ่าได้มีบ้านอยู่กับเขาแล้วนะคะ เพราะว่า น้องไม่มีบ้านอยู่นะคะ บ้านนี้ก็คือบ้านตั้งแต่แรกคลอดเลยนะคะ ตอนแรกน้องก็คลอดอยู่หลังบ้านนะคะ ไม่ได้คลอดอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คุณตาก็ทำตอนน้องคลอดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นคอกแต่ก็ไม่มีหลังคานี่นะคะ หลังคาของน้อง นี่นะคะ เป็นผ้าเต็นท์ผ้ายาง ผ้ายางนี้ก็เปลี่ยนหลายรอบแล้วนะคะ คุณตาได้เปลี่ยนหลายรอบแล้ว แล้วก็มีแม่ เอฟ ซี ท่านหนึ่ง ท่านได้ เห็นน้องเอ็นดูน้องนะคะ น้องก็น่าสงสารนะคะ คุณ คุณตาก็น่าสงสารนะคะ เพราะว่าไม่มี เพราะว่าไม่มีคะแนนนะคะ ที่จะทำ บ้านให้น้องเนาะ เพราะว่าคุณตาก็ตกงาน นี่นะคะ คุณตาก็ได้ คุณตาแกก็ดีใจนะคะ คุณตาหวัดดีแม่ เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีครับ
หวัดดีค่ะ นี่ คุณตาก็ดีใจ คุณตาดีใจไหมคะ
ดีใจครับผมดีใจมากครับ
นี่นะคะ คุณตาก็ ดีใจนะคะ ที่ได้บ้านน้องนะคะ ขอให้แม่ เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ ที่เอ็นดูน้องนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน เฮงเฮงรวยรวยตลอดปีนะคะ ที่ท่านได้เอ็นดูน้องรักน้อง ที่สงสารน้องนะคะ คุณตาก็ได้วัดกำลังวัดความสูงนะคะ ดูดูดูเอลซ่าช่วย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวอ้วนช่วยเองค่ะ ดูดูอ้วนทำคุณแม่เทมมี่ก็ดีใจนะคะ ที่จะได้มีบ้านอยู่ไม่เปียกฝนแล้วนะคะ อ้วนเอ้ยอ้วน ไม่ต้องไปช่วยหรอกอ้วน นี่นะคะ เดี๋ยวคุณตาก็จะได้ไปซื้ออุปกรณ์เลยนะคะ นี่นะคะ ได้ซื้ออุปกรณ์ทำบ้านโอ้ดีใจไหมฮะ ดีใจไหม ดีใจไหมลูก อ้วนอ้วนนะคะอ้วนอ้วนดีใจนะคะดู
แกง
นี่นะคะ คุณตาก็กำลัง ว่าจะขุดหลุมยังไงทำอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าพวกพ่อควานก็ว่างงานนะคะ ก็จะได้ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะคะ นี่นะคะ น้องก็ดีใจอ้วนดีใจไหมได้บ้านแล้วอ้วน ไม่เปียกฝนแล้ว โอ้โห เดี๋ยวอ้วนทำนะคะ ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ที่ท่านเอ็นดูรักและเอ็นดูเด็กอ้วนของเรานะคะ เนี่ย แม่ควานก็ดีใจนะคะ ที่ได้เป็นสะพานบุญให้เนาะแม่ควานดีใจมากเลยค่ะ นี่นะคะ ดีใจมากเลยนะคะ ที่ไว้วางใจแม่ควานได้เป็นสะพานบุญ
เอาเต้ยมาเฮ็ดเนาะเต้ยมาสร้าง
นี่นะคะ น้องก็ดีใจอะนั่งนั่งก่อน ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิด สิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะคะ นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเงินล้านค่ะ
เมตรบ่มีของเต้ยเต้ย
ที่ได้เอ็นดูน้องนะคะ ที่ได้
ต้องต่อไม้ออกไปจากสองแผ่น
ส่งคะแนนมาให้ทำบ้านให้น้องเพราะว่าตอนนี้ก็
นี่ตีต่อนี่กันเลยต่อปลายกันเลย ต่อปลายสองแผ่น
อยู่พัทยาก็ฝนแล้วนะคะ
ซื้อกัน
น้องก็ได้นอนตากฝน เพราะว่าตอนเช้าก็หมอกลงแรงมากเลยค่ะ
ซื้อมาสามแผ่นก็ได้แปดฟุตสามแผ่น
นี่นะคะ ก็ได้คำนวณได้วัดนะคะ
อ่าเราก็ ตีเสือไปเลย
เออ
แผ่นไปเลย สามแผ่นเลยแผ่นใหญ่จังหน่อยนึงให้มันตีออก กะว่าเข้าตีเขาเนี่ยแหละตลก
นี่นะคะ อ้วนเอ้ยไม่ต้องไปช่วยเขาหรอกอ้วน แน่ นี่นะคะ คุณตาก็กำลังเริ่ม เริ่มวัดว่าจะขุดหลุมยังไงตรงไหนนะคะ เด็กอ้วนของเราก็ได้ไปช่วยนะคะเนี่ย ดีใจไหมได้บ้านแล้วฮะ
ข้างละเท่าไหร่
เอลซ่า
เอาว่าเสาหกเมตรเนี่ยเอา
ดีใจไหม โอ้ยดูขานะคะ ดูขา
นี่เลยเนี่ยเสาหกเมตรนี่เอาเลย หกเมตรนี่ปีกมันเลย ปีกมันออกจากเมตรนึง นี่ก็เกินแผ่น
นี่นะคะ
เกินแผ่นเขาสี่ข้างละสองข้างละสี่ สี่แปด
แม่ควานก็ดีใจก็แบบดีใจแทนคุณตาเลยนะคะเนี่ย ที่แม่ได้เอ็นดูน้องนะคะ รักและเอ็นดูน้องได้ส่งคะแนนมาให้ น้องทำบ้านนะคะ
เส้นมันยังอยู่ได้เนาะ เออมันการต่อมาตั้ง เอาหกเมตรมาหมดเลย นี่เจ้าจักโยกไปเลย ที่ตัวเล็กเช้านี่ คือมาหาเม็ดแล้วกันเลย
เราก็ฟังดิ้นโง่
เดี๋ยวฟังนี้
ก็จะมีบ้านกับเขาแล้ว เอลซ่าเอ้ย ขอบคุณมากๆจากใจจริงๆนะคะ ที่เอ็นดูน้อง
ฟังเชือกเลย
น้องก็เดี๋ยว เดี๋ยวน้องก็จะมีบ้านกับเขาแล้ว
อันนั้นตัวตาน่ะก็เออบอกตาดิ
เดี๋ยวคุณตาก็จะได้ไปซื้อไม้นะคะ ซื้อไม้
สี่เมตรสิบ
เดี๋ยวแม่ควานก็จะอัปเดต ให้ดูเรื่อยๆนะคะ การทำบ้านให้น้องนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะถ่ายลงให้ดูเรื่อยๆค่ะ
ข้างหลังต่ำข้างหน้าสูงไหม
ให้แม่เอฟซีได้ดูนะคะ
ข้างหน้าจะเอาแค่ห้าเมตรเอา
เออหา
ข้างหน้าสูงขึ้น ซื้อหกเมตรหมดเลยแล้วก็มาตัดเอา ข้างหน้ามาเงี้ยนะจะประสูงขึ้น ข้างหลัง
บางแง่มันจะเป็นนี้
โอ้ห้าเมตรนี่จะให้ตัวต่ำเนาะ
เออ เพราะว่ามันไว้แล้วไป
ไหลลงไปบุญ ห้าเมตรห้าเมตรเลยเจ้า มาสี่เมตรสิบเลยเนี่ย พอจริงสี่เมตรสิบ
เออมันเยอะนะ
มันเยอะใช่ไหมวะ
ไปซื้อมาหาเม็ด
ตาสิไปซื้อเลยบ่ เขามาส่งบ่หรือจะได้ตา
เขามาส่งเองครับ
สิไปซื้อเลยบ่
แล้วก็เขาก็ตามส่ง มันก็มาเอาเงินเงินไปซื้อ
นี่นะคะ แม่ควานก็ดีใจแทนน้องนะคะ น้องเอลซ่าจะได้มีบ้านแล้วนะคะ นี่สภาพนี้ก็จะผุจะพังแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะ ที่เอ็นดูรัก น้องเอลซ่า ของเรา สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพังอันดาพายนพเก้าด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะอัพ อัปเดตบ้านของน้องนะคะ การเอที่คุณตาได้ไปซื้อไม้นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะได้ ให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ